สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยระดับชั้นป สี่ วันนี้เรายังคงเรียนเรื่องคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้เช่นเดิมนะคะเพราะรายละเอียดของคำควบกล้ำนะมีมากมายที่นักเรียนเป็นทั้งความรู้เดิมและความรู้ใหม่ครูจะทบทวนตั้งแต่แรกนะคะ อักษรควบกล้ำมีลักษณะเป็นอย่างไร อักษรควบกล้ำ คือพยัญชนะที่ควบหรือกล้ำกับตัวรอ ลอ วอ อ่านออกเสียงควบร่วมสระเดียวกัน แบ่งออกเป็นสองชนิดคือ อักษรควบแท้และอักษรควบไม่แท้ อักษรควบแท้คืออักษรควบที่เกิดจากพยัญชนะสองตัว ควบอยู่ในสระเดียวกันได้แก่พยัญชนะที่ควบกับตัวรอ ลอ วอ เมื่อควบกันแล้วจะต้องอ่านออกเสียงพร้อมกัน เช่นอักษรควบกล้ำ พยัญชนะใช้ควบกับตัวรอมีดังนี้ ก รอเช่นคำว่ากรง กรองไกล ขอรอคำว่าครั่วขรุขระเครอะ คอรอเช่นคำว่าผักสวนครัวครองใคร มาดูต่อนะคะ ตอรอเช่นคำว่าตรงตราตรึก ทอรอเช่นคำว่าอินทรานิทราจันทรา ปอรอเช่นคำว่าปราบโปร่งปรุง พอรอเช่นคำว่าแพรวพร้อมสมุนไพร ยังมาดูต่อนะคะนักเรียน นี่คือทบทวนนะคะ พยัญชนะที่ใช้ควบกับตัวลอมีดังนี้กลอ กลองกลั่นกลาย ขอลอเขาคลาดโขง ต่อมา คอลอ มีตัวอย่างคำว่าคลี่คลายคล้ายปอลอมีคำว่าเปลวปร่องเปลี่ยน หอลอมีคำว่าผลีผลามโผล่ผลุนผลัน พอลอมีคำว่าโพล้เพล้พราดพริ้ว อักษรควบกล้ำกับตัววมีดังนี้ กว กวาง กวาด กว้าง ขอว มีขวาน ขวนขวาย ขวักไขว่ ยังให้นักเรียนดูต่ออีกนะคะ คอว เช่นตัวอย่างคำว่าควัน เคว้งคว้าง คว่ำ มาดูที่อักษรควบกล้ำไม่แท้ คืออักษรควบที่เกิดจากพยัญชนะสองตัว ควบอยู่ในสระเดียวกัน ได้แก่ พยัญชนะที่ควบกับตัวรอ แต่อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า ไม่ออกเสียงรอ อักษรควบไม่แท้แบ่งออกเป็นสองลักษณะดังนี้ หนึ่ง ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า ได้แก่พยัญชนะตัวจอ ซอ สอศาลา สอเสือ ควบกล้ำรอแต่ไม่ออกเสียงรอ เช่นคำว่าจริง อ่านว่าจริง ใส อ่านว่าใส เศร้า อ่านว่าเศร้า สร้าง อ่านว่าสร้าง เสร็จ อ่านว่าเสร็จ สังเกตตัวอ่านด้านหลังนะคะนักเรียน ทั้งหมดเวลาเขียนคำอ่านจะไม่มีตัวรอเรือ เลยเป็นคำควบไม่แท้ สอง อักษรควบไม่แท้ที่ออกเสียงแปรไปเป็นเสียงอื่น ได้แก่ ตัวทอที่ควบกับตัวรอ ประสมกับสระเดียวกัน แล้วออกเสียงเป็นซอ มาดูนะคะ อันนี้เป็นบทประพันธ์ที่ใช้กันมานมนานนะคะ และมีผู้แต่งเพื่อให้นักเรียนเนี่ยจำได้คำเหล่านี้ทั้งหมด ทอรอที่เปลี่ยนเสียงเป็นซอ สวดทรง ซาบซามสาย สุดโทมหมาย นกอินทรี มัทรี อินทรีมี เสิร์ชนนทรี พุทธาเพรา สวงไซ ซับแทรกวัด โสมนัส สะฉะเชิงเชิงเซา ตัวทอรอเหล่านี้เราออกสำเนียงเป็นเสียงซอ แต่งโดยกำชัยทองหล่อ หนังสือหลักภาษาไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ เขาแต่งเพื่อให้นักเรียนเนี่ยจำให้ง่ายขึ้น ปัจจุบันได้มีคำที่ยืมมาใช้จากภาษาอังกฤษหลายคำ ทำให้มีการออกเสียงอักษรควบแท้เพิ่มขึ้น เช่น บร ตัวอย่างคำว่าควบกล้ำจากภาษาที่ยืมมาก็คือ เบรก โบรกเกอร์ บล บล็อก เบลอ ฟอรอ ฟรี เฟรนช์ฟราย ตอรอ รีม ริง ไรคำเหล่านี้เป็นคำควบกล้ำนะคะนักเรียน แต่เป็นคำควบกล้ำที่ยืมมาจากภาษาต่างอะต่างประเทศหรือภาษาอังกฤษ เลยมีตัวควบกล้ำแท้เพิ่มขึ้น เพราะเป็นคำที่ยืมมาใช้ ต่อมา ข้อสังเกตของคำควบกล้ำ ทอควบรอบางคำ อาจออกเสียงเป็นคำควบแท้ได้ เช่น จันทรา อินทรา นิทรา แทรกเตอร์ ทรัมเป็ต คำเหล่านี้เป็นข้อสังเกตนะคะ ทีนี้จากที่คุณครูทบทวนมาให้ทั้งหมดตั้งแต่แรกเริ่มจนมาถึงตอนนี้ ทั้งคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ มีวิธีการให้นักเรียนสังเกตมากมายก่อนหน้านี้ หากนักเรียนไม่เข้าใจกลับไปทบทวนแล้วมาทำแบบฝึกหัดในทักษะภาษาเล่มนี้นะคะ ที่หน้า สี่สิบสอง โจทย์บอกว่าหาคำที่ควบกับตัวรอ ลอ วอ ตามที่กำหนดแล้วฝึกอ่าน ตามที่กำหนดก็คือ โจทย์กำหนดควบกล้ำกรอ ตัวอย่างเขายกให้คำว่ากรอบ ที่เหลือนักเรียนเขียนต่อนะคะ ย้ำต้องเป็นคำควบกล้ำกรอ ต่อมาเป็นคำควบกล้ำครอ นักเรียนเขียนตามที่โจทย์กำหนดมาเช่นกัน ต่อไปคำควบกล้ำปรอ คำควบกล้ำพลอ คำควบกล้ำผอลอ คำควบกล้ำปลอ คำควบกล้ำกว และคำควบกล้ำขอว ทุกคำควบกล้ำที่โจทย์คำกำหนด ครูได้สอนและอธิบายให้นักเรียนจดความรู้ลงในสมุดแล้วข้างต้นก่อนหน้านี้ สามารถที่จะไปค้นคว้าและนำมาทำแบบฝึกหัดนี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนทำเสร็จในเวลาวิชาภาษาไทย และทำอย่างตั้งใจ ย้ำคำที่นำมาเขียนตรงนี้ ขอเป็นคำที่มีความหมายนะคะ ไม่ใช่ควบกล้ำแต่ไม่มีความหมาย หาที่มาที่ไปของคำไม่ได้ แบบนี้คุณครูไม่ให้ถูกนะคะ ฉะนั้นคิดคำดีๆ เป็นคำที่ใกล้ๆตัวเราและมีความหมาย ตั้งใจทำวิชาภาษาไทยนะคะ ลงในแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย คาบหน้าครูกับนักเรียนได้มาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ